สวัสดีครับ พบกับเรานะครับ OatBike นะครับ วันนี้เรามี อี อาร์ สองพันสิบสี่ นะครับ มานำเสนอนะครับผมเป็นสีดำนะครับผมโครงตัวเฟรมครับ เป็นสีดำเงานะครับ โช้คเป็นสีเขียวนะครับผมมาดูสภาพโดยรวม ภายนอกกันก่อนเลยนะครับผมคันนี้บอกเลยทะเบียนสวยเลยครับ ยางนี่ดอกเต็มๆเลยนะครับ ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาครับ เรามาดูแข้งฝาเครื่องนะครับ ทางฝั่งด้านซ้ายกันก่อนเลยนะครับผม สวยใสไร้ริ้วรอยนะครับ บอกเลยคันนี้เจ้าของดูแลดีมากครับ ปีกหม้อน้ำไม่มีรอยล้มนะครับผมนี่ครับ ไฟหน้าสวยใสครับ ชุดสี ด้านหน้าสวยนะครับ รถก็มีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างครับ นิดๆหน่อยๆนะครับผมถือว่าไม่ขี้เหร่นะ นี่ครับ ฝาเครื่องทางฝั่งด้านขวานะครับผม ค่อนข้างสวยกันเลย เรามาดูถังน้ำมันครับ มีกันรอยถังน้ำมัน แล้วก็กันลื่นข้างถังมาด้วยนะครับ สติกเกอร์เดิมอยู่ครบเลยนะครับผมตัวนี้ แฮนด์ครับ สภาพค่อนข้างสวยครับ สีดำเงาสวยมาก มีเสน่ห์มากนะครับผม อันนี้มีน็อตแต่งมาด้วยนะครับ แล้วก็กระจกปลายแฮนด์นะครับผม มาดูเลขไมล์กันครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน กว่ากิโลนะครับผม ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับ กับรถปี สองพันสิบสี่ ปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ไม่เยอะกันเลยนะครับผม สภาพนี่ครับ ดูครับ เดิมๆหมดเลยนะครับผม ไม่มีรถไม่มีชนหนักมานะครับ จานเบรกครับ เป็นรอยไม่เยอะนะครับผม ยังเรียบอยู่เลยนะครับผม การใช้งานเจ้าของไม่ได้ใช้งานหนักครับผม ฝั่งด้านนี้กันครับ มา เรามาฟังเสียงเครื่องกันต่อครับ เสียงเครื่องเงียบๆเลยนะครับ